สวัสดีครับช่างขวัญนะครับผมวันนี้มาส่งโต๊ะนะครับตัวนี้เป็นโต๊ะสนุกเกอร์มือ2นะครับเป็นไลเล่นอก แท้ full option เลยครับอุปกรณ์ชุดแข่งขันระดับโลกเลยผ้าสักหลาดเราใช้เป็นผ้าเฮนเวิร์ดนะครับผม29 ออนซ์รุ่น smart แข่งขันของแท้นะครับ 1G Super Pro แล้วก็ผีลายครับผม มีผ้าคลุมกันน้ำ ก็มีแปรงปัดนี่ครับแปรงปัดชอล์ก1โหล สามเหลี่ยมตั้งลูก ไม้เล็บยาว2คู่นะครับมีคู่ยาวกับคู่กลางเจ้าของโต๊ะครับเป็นไงครับผมเป็นไงบ้างครับ
ครับเลยครับ
โต๊ะเป็นไงถูกใจไหม
ดีครับดีครับถูกใจครับ
ถูกใจไหมครับผม
ครับผม
ซ้อมไว้จะได้ซื้อของตัวเอง
บ้านอะไรบ้านรักไทย
ผมก็ไปมาแล้วไปเอาละอันนี้ไปคันในคันใหญ่จอดอยู่นะ มีคลิปเป็นตั้งโต๊ะอ่ะ <laughs> ยังตั้งระดับอ่ะ
คือคนตั้งไม่เป็นตั้งเป็นอ่ะ
เออ ประสบการณ์ล้วนๆ ดาวไลท์อะไร
เนี่ย
เออ
มันมีไพ่ เออ นั่นเป็นนี้ได้ไงวะมีไพ่อะไรวะ
งงไหม
นี่ต้องปิดอะไร
โอ้โห
เปิดไฟเลยครับเทสไฟ
โอ้โหสว่างจัด
เรือยัง เป็นเลยครับ
สายไม่ถึงแล้ว สูงเนาะ ยิ่งสูงก็ยิ่งดี แต่อย่าให้กินแค่นั้น แขนก็ลำบาก
ของนี้ค่าตลาดเอาค่า ใจไม่หนักแน่ ความมากๆแล้วจะเสียตังค์แหละ
อันนี้เป็นผ้าอังกฤษนะครับผมเป็นผ้า handwork นะครับของแท้นะ นี่ ของแท้นะครับตัวนี้เป็น29 ออน รับประกัน วิ่งปื๊ดปาด อ้าวช่างทำไมไม่ดึงล่ะครับ ถ่ายช่างเลย
หิวอ่ะ
ให้ทำผ้าให้ทำกินข้าวเฉยเลยดู
ต รงนี้หิว
มันประวัติมันก็เก๋ ใช่ป่ะ มาหิวหมดแหละไอ้พวกท่อมันมาหิวหมดแหละ มันเอาเปิดเปิดคอย ยังคิดถึงอยู่เลย
เนื้อผ้าเลย เนื้อผ้ามันจะเนียน
อืม
จับดูเลยเราอันนี้ก็ได้
คุยเก่ง ไปตั้งแต่คนเลี้ยงกูแล้ว
กดแรงๆย้อนขนาดเห็นไหมแทบไม่ขึ้นเลย
ไอ้เปิดล้อเปิดเท้าไปเลยไปเล่น
อืม
ไม่เหมือนผ้าที่เราไปเล่นมันจะ
ห้างอะไรไม่ไปรู้อย่างเดียว พอตี
ขึ้นแล้วก็
จืดเลย
ฟูเลย
ตก
แบตสามก้อนพอดี
ดึงแบกก็อีก
โอ้ยแบตแค่นี้
เราเนี่ยเอาทุกอย่างจริง
เอาทั้งนี่ลูกค้านะไอ้ลูกค้าใช้ลูกค้าพวก
เอาทั้งเงินเขาใช้ลูกค้าอีก ต้องอันนี้ต้องถ่ายเบื้องหลังวะเนี่ย
เบื้องหลังการถ่ายทำนะ
เบื้องหลังการถ่ายทำนี่เจ้าของโต๊ะถ่ายให้ด้วย
งานเล่นมัธยมกูได้ใช่ไหมได้ ก็ลงยืมลงทุน ทางยืนยนนะ
ทางนู้นก็แรงทีเดียว ต้มแมวที่ผมว่าต้มอย่างดีเลย
ไปได้
ซบที่ไข่ ซบที่ไข่
ไม่ใช่ที่เราคิดไง
เออเทแสง
มันจะพูดมันแกล้งร้องให้ชัดเฉยๆจริงๆมันยังไม่อยากร้องให้ชัดหรอก
ซบที่ไข่ ถ้าไม่เอาผีลายพี่ขายอยู่1,500
ได้แล้ว
เอาละ
โอ้
เอาไปนะ
แงะไปก็
75 5
ได้แล้ว
500พอให้ค่าน้ำมันพี่โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บอกอีกที ครับโอเคครับผม ครับ
เดี๋ยวเอาลูกโต๊ะแป้มาแทนก็ได้
รู้เห็นหมดแหละใช่ไหม
เพราะเขาไม่ได้เอาลูกมาเดี๋ยวลูกโต๊ะแป้มาแทน ลูกตัวนู้นเลย ก็พ่อบอกเอาลูกหมูก็เลยไม่ได้สั่งมา
เส้นอาถรรพ์
อันตราย
เส้นอาถรรพ์จริงๆเส้นนี้
อันตรายที่ว่าเข้า
มีคนตายตลอดทำถนนจริง
กินเยอะไง มันได้มาตรฐานไง
ๆเป็นเส้นที่อาถรรพ์จริงๆตั้งแต่เริ่มสร้างแล้ว เราจำไม่ว่าเดี๋ยวหมดวันนี้วะเนี่ย อ้าวลากเข้าไปแล้ว
สวัสดีครับช่างขวัญนะครับผมวันนี้มาส่งโต๊ะนะครับตัวนี้เป็นโต๊ะสนุกเกอร์มือ2นะครับเป็นไลเล่นอก แท้เป็นไม้มะฮอกกานีนะครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์
ได้
option full option เลยครับอุปกรณ์ชุดแข่งขันระดับโลกเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอันแรกกันครับผม
อะไรอีกอะไรไม่มือ
ตัวนี้เป็นผ้าสักหลาดเราใช้เป็นผ้าเฮนเวิร์ดนะครับผม29 ออนซ์รุ่น smart แข่งขันแล้วก็ลูกสนุกเกอร์เป็นลูกสนุกเกอร์ 1G ของแท้นะครับ 1G Super Pro แล้วก็ผีลายครับผม มีผ้าคลุมกันน้ำก็มีแปรงปัด
น้ำมะพร้าว ทินเนอร์สีทองสีเงิน ยูเทนเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่ครับแปรงปัดชอล์ก1โหล สามเหลี่ยมตั้งลูก
ตามหมดเลยตามหมด
ไม้เลสยาว2คู่นะครับมีคู่ยาว
4 วันอะ
กับคู่กลาง
กว่าจะแบบ
แล้วก็ไม้เลสนี่ตัวนี้เป็นหัว
เนี่ยพอดีมาจากการ
ด้วงครับผมอันนี้หัวเลสมงกุฎ
มันเป็นทินเนอร์แบบ
แล้วก็
โรงงาน
ไม่ได้
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนครับ
ที่เราซื้อตามร้านทั่วไป
นี่เลสกลางกระบาด2อันพร้อมสไลด์ครับนี่
ซื้อไม่ไหวหรอกผมต้อง นี่เขาต้องตัดให้
5 ฟุตยืดได้7 ฟุตครับ
ตอนนี้เลย
เราไม่ถึงเราไม่ต้องใช้เล็กยาวได้เลยนี่
ตลอด
แล้วก็โยงสูงแล้วก็ตัวนี้มีสไลด์กระบอกให้ครับกับสไลด์สวม option ครบตัวนี้
มือ
แล้วก็มีหนังตัวนี้เป็นหนังแท้ครับผมแล้วก็ตะกร้อเชือกแล้วก็รางครับรางของแท้ราง4 เส้น ตะขอวางเลนมีให้8 อันครบเซตหมด นี่มีที่วางให้ดูนี่ก่อน มีที่วางสไลด์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับผมเวลาเราใช้ฉุกเฉิน ได้ แต่ช่างติดผิดนะครับเนี่ย ช่างติดผิดนะครับช่างต้องขยับนิดนึงนะครับช่าง ติดรางครับเดี๋ยวลูกตกครับ <laughs> ดูสีนี่สีของเราเป็นสี ยูเทนนะครับผมสีชิ่งเนี่ยใช้เป็นสียูเทน นี่ครับลอกใหม่หมดเลยตัวนี้เป็นไม้มะฮอกกานีครับหายากแล้วครับรุ่นนี้
เราจะให้ไอ้นั่นมาทำ
รุ่นไลเล่ซอฟฟารินเนี่ยเริ่มหายากครับรุ่นนี้
เยี่ยวเพี้ยน
ที่หากันได้เยอะๆก็จะเป็นไลเล่อริสโตแคทนะครับผม
โคตรเพี้ยน
นี่ครับ
กูเอ็ดแล้วว่ามึงทำอย่างนี้ได้แต่เราขี้เกียจเราแล้วมันเที่ยว
วันนี้เราก็มา ส่งที่ จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอเมือง อำเภอพิกุลทอง
ตำบลพี่น้อง
ตำบลพิกุลทองครับผมบ้านเสียอ้นนะครับต้องขอบคุณเสียอ้นมากเดี๋ยวหันกล้องดูเจ้าของด้วยครับเจ้าของโต๊ะครับครับผมเป็นไงบ้างครับโต๊ะเป็นไงถูกใจไหม
เอาเลยครับ ดีครับดีครับใจครับ
ถูกใจไหมครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับวันนี้เป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งนี่ให้ช่างขวัญหมดเลยวันนี้โอ้โหขอบคุณมากเลย
ครับครับ
นี่เดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับ
เขาเลยมาว่าไม่
ไว้โต๊ะ
ซ้อมไว้จะได้ซื้อของตัวเอง
โอ้
ทุกอย่างต้องมีการลงทุนใช่ไหมครับ
กูเอ็ดอ่านว่าข้อโทษเขา
นี่ผมลืมรีวิวอันหนึ่ง
เขาบอก
นี่ครับตะขอหยักแล้วก็มีให้นะครับครบเซตเลย
กูไม่รู้แล้วเขาบอกไอ้อ้นบอกมาว่ามี
ขานี่สวยมากครับเลย ซอฟฟลินหายากนะครับรุ่นนี้ของแท้เอ้า อ๋อ ไตเล่ซอฟฟลินนอกแท้นะครับตัวนี้เป็นมือสอง แต่สภาพเราทำมาเหมือนป้ายแดงเลยครับ นี่ลืมอีกอันนึงนี่ จัดเตารีดพร้อมครับผมนี่แต่ยังไม่ได้รีดครับเดี๋ยวรีด เตารีดใหม่ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ขยับออกไปหน่อย
ยุงสุดยอดสุดยอด วันเกิดนี่มากิน
มา
โหเละเลยโดน ไปเวีย
แก้วเพื่อนนะ ลิงว่าเพื่อน
ห้องนี่บรรยากาศห้องนี่สวยมากนะครับ เอาเป็นตัวอย่างได้นะครับ
ของปีไปเลยครับ
ครับ ไม่เน้นแทงสนุกนะครับเน้นอย่างอื่นครับ
นี่ไง ปาร์ตี้กินเหล้า
เน้นแทงอย่างอื่น
เน้นแทงอย่างอื่นนะครับ ใครอยู่บริเวณใกล้เคียงก็
มาไม่ได้ครับ
มาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาล็อกหน้าบ้านครับ
ส่งตัวครับ
เจ็ดไม่มีแฟนคนตามลูกให้
โอเคนะครับผม เดี๋ยวท่านใดสนใจโต๊ะตัวนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับผมทาง YouTube TikTok แล้วก็เพจช่างขวัญโต๊ะสนุกเกอร์มือ1มือ2นะครับผม ยังไงฝากติดตามนะครับสวัสดีครับผมครับ